สงครามเงียบ วิกฤตแห่งผืนดิน เกษตรกรทุกคนรักแผ่นดินและอยากให้โลกดีขึ้น แต่ความเหนื่อยล้าและวิธีเดิมๆทำให้ต้องทำร้ายโลกโดยไม่ตั้งใจ ทั้งเผา ทั้งสารเคมี ดีหมัก คืออาวุธลับที่เปลี่ยนความเหนื่อยล้าให้เป็นพลังบวก และเปลี่ยนศัตรู ตอฟางข้าว ใบอ้อย ให้เป็นเพื่อนรัก นั่นคือปุ๋ย วิกฤต หรือทางเลือกสุดท้าย ไฟไม่ใช่คำตอบ สารเคมีไม่ใช่ทางออก ปฏิวัติสงครามเงียบใต้ผืนดิน ด้วยดีหมัก ดีมาก จุลินทรีย์มหัศจรรย์เปลี่ยนภาระให้เป็นปุ๋ยในพริบตา ปลดปล่อยฟอสเฟตที่ถูกกักขัง คืนชีวิตให้แผ่นดิน ดีหมักทำเกษตรแบบยิ้มได้ ไม่ต้องเผา ไม่ต้องกังวล เพราะทุกหยดของดีหมัก คือการลงทุนเพื่อผืนดิน และเพื่ออากาศที่ลูกหลานเราจะหายใจ มาเป็นฮีโร่กู้โลกด้วยกัน หยุดเผา แชร์ต่อ ดีหมัก เปลี่ยนโลก